อ้าว ฉันอยู่ที่ไหนอ้าวเพื่อนมาที่นี่ทำไมหรอ อ้าวฉันก็มาดูสวนสนุกอะเธอมาทำไมอ้าวทำไมเหรอครับที่นี่มันไม่ใช่สวนสนุกนะ แล้วมันคือที่ไหนอุ้ยเสียง มันคือที่ไหนล่ะครับ ที่เนี่ยมันคือลิปผีสยองขวัญอ้าวจริงเหรอครับ แต่ทำไมทางเข้าเหมือนสวนสนุกจังเธอดูแถวนี้สิเขาเก็บวิญญาณด้วยฮะนี่มันแช็กกี้ คุณยายแกนมี่เอ้ยคุณยายแกนนี่แล้วก็เจ๊ The Killer เฮ้ย The Killer เออถูก ทำไมหน้าตาดูไม่เหมือนเลย มาช่างเถอะมาพวกเราเข้าไปเถอะนี่ผมได้เล่นสวนสนุกด้วย เฮ้ยเดี๋ยวแบบนี้แบบอะไรวะ กาลูเล่ อ้าว วัด อ้าวเพื่อนไหนก็มาเหมือนกันเนาะโอ้โหสมาชิกใหม่จะกว่าจะเข้ามาโอ้ แค่นี้คนเล่นโคตรเยอะเลยบวชปะวะ คนเล่นโคตรเยอะเลย อ้าวเพื่อนนายมาทำอะไรที่นี่เหรออ๋อพอดีฉันจะมาเล่นสนุกแกบ้าบ้าที่นี่มันลิฟต์ผี อ้าวจริงเหรอ ใช่สิแกลองแหกตาดูสิอ้าวแล้วฉันตกมาจากไหนเนี่ยแกทายาทมิสเตอร์บีนโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยเหมือน Minecraft เลย ฉันไม่แน่ใจว่า Minecraft หรือเปล่าเอ้ยทำไม ผลักกูทำมืออะไรวะ โอ้ย อะไรวะ อ้าวเพื่อนเอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวละครนั้นผมรู้จัก มันมีชื่อว่าหน้าสยองขวัญไม่ใช่ดิ อ้าวเพื่อนนี่เป็นมิสเตอร์บีนอีกแล้วเหรอผมไม่เป็นไม่บอก อ๋อ ถ้าทำไมตัวละครกูแดงจังเลยวะ อ้าวเฮ้ย โอ้พอดีฉันนอนอ่ะพอดีฉันก็เลยพบปลอกคอใหญ่ๆมา เฮ้ย พอดีเป็นของฟรีแล้วนะ อ้าวเพื่อนรีบไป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 สิรีบไปสิอ้าวฉันด้วย เฮ้ยเหมือนมันติดบั๊กนะ โอ้แต่ละคนแม่งก็กลัว ต่างคนต่างกลัว แต่จริงทุกคนเขาก็กลัวมั่งไม่กลัวมั่งนะ เอ้ยพวกเรามาที่นี่เพราะว่าพวกเราจะมาพิสูจน์ความกล้านะคะกันเราไอ้หัว เออจริงเหรอครับ พวกเราไม่ได้มาเล่นสนุกเอ้า ใครผลักฉันฉันตบเลย เอ้าไอ้นี่เอ้าโทษทีนะพอดีฉันไปขี้น่ะ เฮ้ยมาเก็บ point เยอะๆจะได้เอาไปซื้อของ มาอันนี้ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเอ้ยโอ้ยเฮ้ยอันนี้มัน SCP 096นี่ว่า SCP 096เอ้ยผมรู้จักดาวเด็ดเลยดาวเด็ดดาวเด็ด ไฟเราผมดาวเด็ด SCP 6789อันนี้อะไร โหอันนี้แม่งก็แค่เป็น SCP ธรรมดาธรรมดาแม่งอยู่ในกรงสมน้ำหน้าไอ้ไฟเอาแต่ปิดหูปิดหน้า พี่ผมขอโทษผมขอโทษอย่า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 ฆ่าผมอย่าฆ่าผมแล้วใครไป ดีดธนูใส่มันวะ เฮ้ยเขาเรียกว่าไม่น่าไปด่าเลยจะเป็นหน้าไปถูไม่ตีกู เกือบตาย กูไม่ใช่ดาวเด่นมึงนะกูเป็นดาวเด่น SCP พอเก็บไป9ตั้งหลังแล้วกูไม่ใช่ดาวเด่นมึง SCP ชอบปิดหน้าปิดตา SCP 096ไอตัวเนี้ยมันแบบมันจะทำให้ตัวเองแบบงวนหัว แต่นี่มันใน Roblox มันจะทำให้แบบวิ่งเข้ามาเลย แล้วใครไปเอ้ยแล้วใครไปเปิดประตูมันล่ะอ๋อพอดี ข้าลงไปดูอ่ะสงสัยแกเราจะเปิดสวิตช์นะ สวิตช์อะไรสวิตช์ปิดไฟไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าฉันมีเวลามันเล่นตลกนะอ๋อน่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเล่นตลกกันเถอะโอ้ยโอ้ย เฮ้ยพวกแกวิ่งอ่ะสนใจฉันมั่งสิไม่มีใครเอ้ยเอ้ยใครเชื่อมเหล็กวะ เฮ้ยใครเชื่อมเหล็กอ๋อโทษทีนะพอดีฉันเชื่อมเหล็กเพราะจะพอดีแยกไส้กรอกนะโอ้โห เฮ้ยอันนี้คุ้นๆแฮะ เฮ้ยไอ้นี่มันทำหลวงขุนน้ำนางนอนอะไรไม่กระเจิงเลย อะไรนี่อะไร อาถรรพ์เหรอเฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไร งงลูฟี่เหรอ ผีลูฟี่เหรอ เดี๋ยวเปี้ยไปดูดิ อ่ะดูไปทีไม่ก็กลับมาเดี๋ยว มันมีเทียน เอาตกกันได้เหรอ โอ้ยยังไงมันขึ้นมาได้อยู่ดีอ่ะ เอาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรวะลูฟี่เหรอ เฮ้ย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  เข้า เฮ้ย มึงเคยเห็นที่ไหนวะ พวกแกต้องตายในนรกกับฉันเอาแกอย่ามาบังฉันสิ เพราะพวกแกมันเป็นคนไร้คุณค่า ในสายตาฉัน เอ้ยเพื่อนนะคะผู้หญิงได้ไหมฉันขอร้องคนนี้ฉันหลีมานานแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกมึงวิ่งกันนะแกงใจคุณหน่อยเถอะ อ้าวเพื่อนเร็วๆรีบวิ่งรีบวิ่งมันจะได้ลงกันหมด อ้าว ฉันถือแท่งไฟอ่ะฉันให้เธอ แท่งไฟเขียวอ่ะกูไม่เอาหรอกแต่ก็จะแท่งไฟ สีน้ำตาลแบบนี้นี่เหรอ โอ้ยโทษทีนะพอดีฉันเป็นผู้หญิงอ่ะแต่ฉันปลอมตัวเป็นผู้ชายอ่ะ ฉันกินไอ้นี่เข้าไปอยู่ดีฉันก็เป็นตัวสีน้ำตาล เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห ใครมาเผาขยะแถวนี้วะ แม่งไม่ทิ้งเลยเอา ไม่เผาขยะแม่งไม่ทิ้งเลยโอ้โหต้องให้รถขยะมาเก็บอีกใช่ไหมเฮ้ยละท่อน้ำคุ้นๆใช่อิดไหมวะ เฮ้ยไอ้ผีหัวนก สมาคมเก็บขยะอยู่ตรงไหนวะมาเก็บขยะหน่อยดิ มึงไปยืนกองกันตรงขยะมันจะได้เรื่องเหรอ โอ้ยไอ้นกไอ้หัวนกไอ้หัวหมา เดี๋ยวนะ มีอะไร ฮะ นั่นไงกูว่าแล้วต้องเป็นอิฐแทนที่ไหวเข้า สูดลมหายใจเข้าลึกๆสูดลมหายใจออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกน้ำดอกไม้ทาน เชี่ยผิดเพลงติดลิขสิทธิ์แน่เลย กูไม่ร้องเพลงดีกว่าเลยติดลิขสิทธิ์ไม่เอา อะไรอ่ะ อ้าวไอ้นี่มี speed แต่มันเดินธรรมดา มันติดถังขยะเหรอ ไม่ไหนอ่ะ เอ้าแม่งไปทางสี่แยกแล้วโอ้ยดูต่ำดิเก็บ point ได้เยอะมากเลย 1,500โอ้ 1,050 บาท โคตรเท่เอ้ยโคตรเยอะเลยกูเอาเงินไปตีหน้าพวกมึงได้เลยนะอ้าวทำไมทำเงี้ยอ๋อ ไม่เอาก็ได้วะ แกอย่าทำอย่างนี้นะมันเอาเงินตีหน้าเป็นคำไม่ถูกนะ ก็ได้ก็ได้เฮ้ย โอ้พอดีจะเป็น Star Wars นะฉันสามารถเรียกอะไรมันก็ได้ อาจารย์บาวดี้เหรอ อาจารย์บาวดี้แปลงร่างกลายเป็นเบนดี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณว่าอาจารย์ เดี๋ยวใครเชื่อมเหล็กวะ อาจารย์บาวดี้มายังอาจารย์บาวดี้มายัง กูจะได้เข้าเรียนมาแล้วอาจารย์มาแล้วกูจะได้เข้าเรียนสักทีเรียนกับอาจารย์นี่สบายสบายสบายก็ดีแล้วไอสัตว์แม่งตีแม่งตีทีแม่งตีเด็กจะตาย อาจารย์การบ้านวันนี้อาจารย์ให้อาจารย์จะตีเด็กดิเด็กทำอะไรผิดอ่ะเด็กยังไม่ได้เข้าห้องน้ำหญิงเลยนะนี่เข้าแต่ห้องน้ำชาย มีแต่ไอเนี่ยมันเข้าห้องน้ำชายเนี่ยผมเข้าห้องน้ำชายนะไม่ได้เข้าห้องน้ำหญิง ผมเป็นผู้ชายผมเข้าห้องน้ำชายสิผมไม่ใช่เป็นผู้หญิง อาจารย์อาจารย์ก็หยอกเล่นนะเดี๋ยวอาจารย์ต้องตีเด็กให้หมดก่อน อาจารย์ทำไมเอาเฮ้ย ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันกำลังโดนตี โอ้ยอาจารย์เดี๋ยวทำไมอาจารย์ต้องตีเด็กอ่ะ เอ้าอาจารย์ชอบตีเด็ก โอ้เพื่อนทำไมฉันถึงนอนอย่างนี้อ่ะ ทำไมฉันถึงนอนอย่างนี้หรอก กดกระโดดสิ ฉันกระโดดไม่ได้ฉันเป็นตะคริว ไอ้นี่เป็นตะคริวใครก็ได้เรียกรถโปรเต็กตึงมาดิ อ้าวเพื่อนนายเป็นตะคริวเอา ขอบคุณมากที่ช่วยกรู เฮ้ยคนนี้ เอ้ยไอ้เสื้ออย่างนี้คืออ๋อไอ้เสื้ออย่างนี้ของคุณแฮะอ้าวก็ฉันได้มาไงดูสิโอ้แต่งตัวอาจารย์อีกแล้วเหรอ การบ้านไม่ก็ส่งห้องน้ำไม่ก็เข้าถูก แม่งอยากจะคิดเงิน300ไหมอาจารย์แบ่งกัน ไปเด็กข้าว เฮ้ยอันนี้ ทำไมไม่มีครูใหญ่บ้างเลยวะทำไมประตูมันตีหน้าไปอาจารย์มาแล้วแม่งเดินตีเด็กอีกแล้ว เด็กมาทำอะไรผิดวะกูขอถาม แค่ตอบคำถาม1 บวก 1ได้3เอาผิด1 บวก 1ต้องได้4เอ้ย1 บวก 1 1 บวก 1ได้2เออ กูว่ากูสอบตกแน่เลย1 บวก 1ได้2ก็ถูกแล้วไงไอ้ควาย อาจารย์1 บวก 1ได้2ถูกแต่ยังไงข้าต้องตี อาจารย์ จะตีผู้หญิง อาจารย์เข้าไปตรงนี้อาจารย์ติดไหวควายอาจารย์โง่อาจารย์หัวโล้น เฮ้ยรถตีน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 ทำไมเราเจอเอ้ยเขาทันว่ะเย้ 1 บวก 1ได้ 2 2 2ได้ 4 3 3ได้ 6 4 4ได้ 8 5 5ได้ 10 6 6บวก 6ได้ 12ก็ถูกไม่ใช่เหรอทำไมกูตอบผิดล่ะ เออ กูงงว่ะอ้าวก็แกบอกว่า1 บวก 1ได้ 3ไงล่ะ1 บวก 1ก็ได้ 4เหมือนกัน เอ้าฉันพูดว่า1 บวก 1ได้ 2ไม่ใช่เหรอ แกอย่ามาโกหกโอเคกูไม่รับคำท้า เฮ้ยอันนี้ไฟในเอฟเฟดี้เหรอ มันรู้จักชื่ออยู่นะกูชอบบันนี่เว้ยชอบบันนี่ บันนี่อยู่ไหนวะ บันนี่มาถ่ายรูปกูสักรูปหนึ่งเอาไอ้เหี้ยมันปิดประตูขังกูอีก แม่งไม่มีบันนี่แต่แม่งมีแค่เฟรดี้พระเอกในเรื่อง พวกมึงเปิดประตูเล่นกันทำไมฮะกูถามจริง เอานี่ไงเฟรดี้เอาฉันคือมนุษย์นะฉันไม่ได้คือเฟรดี้นะ สามารถเปิดประตูได้เหรอกูว่าปิดประตูดีกว่าเอาปิดดิ เออ ปิดปิดปิดมึงจะกดเข้ากดออกทำไมปิดปิดเออเอามึงเปิดเข้าเปิดออกอย่างนั้นแหละเออแต่ไม่จะได้รู้ชะตากรรมว่ามึงจะเป็นไง อันนี้แม่งก็กลัวจังอ้าวเพื่อนฉันกลัวนี่ฉันไม่ชอบตัวละครนี้แบบนี้เลย มาเดี๋ยวกูไปโลโก้ให้ เอาไอ้นี่ มันยังไม่มาอีกอะ สรุป map Five Nights at Freddy's ไม่เจอ Five Nights at Freddy พิว ยังไม่ตายสักรอบหนึ่งเลยมีแค่เลือดลดเลือดลดเอ้ยพิซซ่าจากไหนวะ เอาแปลว่าไอ้พวกแบบ speed ไอ้พวก speedrun ผมไม่ได้ซื้อหรอกว่าผมไม่ตายเลยถ้าเกิดตายจะไปซื้อ แต่ผมว่าเก็บตังค์ไว้ดีกว่าแต่เผื่อผมจะเล่นเสร็จเนาะจะได้ไปเล่นเกมยิงปืนอีก อ้าวงั้นจะไปเล่นเกมยิงปืนทำไมเกมนี้ก็สนุกอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ฉันต้องตรวจสอบคลิปด้วย ไหนไอ้นี่แหละแม่งโอ้ยสมาคมเก็บขยะนี้แม่งเล่นวิ่งไล่แปะกันอยู่เนี่ย อ่ะแม่งมากองกันอยู่ที่ขยะเนี่ยขยะแม่งก็ไหม้เนี่ย สมาคมที่ไหนมาเก็บบ้างวะขอถามจริง ไอ้นี่มันจะบูชายัญใครวะ ว่าอิดแม่งต้องกำเนิดตรงนี้วะเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไง นี่ไงข้าได้เจอสิ่งที่ข้าต้องการมานาน นั่นก็คือคนหน้าหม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 าฉันเอง กูไม่จำเป็นต้องใช้ speed กูก็รอด กูแค่เดินถอยหลังตีนตีนตีน แต่อินมาวิ่งเร็วจังเลยวะไม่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  stop stop ไอ้ละชิงแมง stop ไอ้ละกินแมง โอ้โหแม่งตีคนในลิฟต์หมดเลย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยรอดรอดแต่เลือดลดหนึ่ง ไอ้นี่เกือบตายเหี้ยจะเป็นสะพานที่เราเหยียบ เพื่อน นายนี่เก่งจังเลย นายไม่เคยตายเลย พวกเราเนี่ยแหละมีแต่ตายตายตาย แต่พวกนายก็ไม่เคยตายไม่ใช่เหรอ ฮะ ใช่แล้วพวกเราไม่แอบแต่ไม่เคยตาย เอาไอ้นี่มากินพิซซ่าด้วยวะ เพื่อนมาแบ่งพิซซ่ากันเถอะ จะมีพิซซ่า พิซซ่ารสอะไรอะ รสปาปริก้า โอ้โห อันนี้ SCP อะไรวะ SCP อะไรวะ 173 มา มึงเล่นจ้อนตากูมา กูชนะมึงตลอดแน่ มาหันดิ กูชนะมึงอยู่แล้ว เออ กูไม่อยากจะโม้อ่ะ เหี้ย ชนะ กูชนะ กูชนะอยู่แล้ว โอ้โห โอ้ย ดูตูดดิ เหี้ย ตูดแม่งดำ สงสัยแม่งเปิดขี้ เปิดขี้ ขี้ไม่ล้างตูด <laughs> เฮ้ย กูถอยหลังดีกว่า ถอยหลัง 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 พวกมึงนี่ช่วยกันผลักจัง ไอ้นั่นมันกระพริบตาไหมวะ อุ้ย อุ้ย นั่นไงกูว่าแล้ว ผมกระพริบตา อยู่ไหนวะ มันก็อยู่หน้าประตูเหมือนเดิม จิต โอ้ ยังไม่ตายก็บุญแล้ว อ้าว เพื่อน ทำไมนายยังไม่ตายเนี่ย โอ้ย ใช่แล้ว ใช่แล้ว อ้าว ก็พวกแกไม่รู้สินะ ว่าข้าไม่ใช่อมตะด้วยซ้ำ เอาเหรอ สำหรับวันนี้นะ ผมขอตัวลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์แชร์ใคร ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ผมกับเพื่อนๆที่เต็มลิฟต์ขอตัวลาไปก่อน ใช่ไหมเพื่อน ใช่แล้ว ใช่แล้ว ขอตัวลาก่อนนะ นั้นผมขอเล่นอีกแบบนึงคือแบบนี้แล้วกันนะ ไม่แต่ว่าเราจะไม่เจอ Siren Head เราจะทำภาค 2 นะ ภาค 2 อาจจะเจอ Siren X ก็ได้นะ เรารอดูกันว่าภาค 2 มันจะทำแค่วันนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ผมต้องแบบ reload เกมอะไรมาถ่ายอีกนะ ซึ่งวันนี้ขอตัวลา พิว